ท่ามกลางมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ มีเกาะแห่งหนึ่งที่ดูเหมือนจะอยู่เหนือกาลเวลา Tristan da Cunha สถานที่อันห่างไกลที่สุดที่มีผู้คนอาศัยอยู่ ยังคงเป็นชุมชนเล็กๆ ที่เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างไม่เร่งรีบ พึ่งพาพืชผลของตนเอง การประมง และความช่วยเหลือจากเรือที่ห่างไกล ชีวิตของพวกเขากระจุกตัวอยู่ในหมู่บ้านเดียว ที่ประกอบด้วยบ้านหิน และถนนเรียบๆ ที่ทุกคนต่างแบ่งปันงานกัน ตั้งแต่การดูแลสัตว์ไปจนถึงการจัดหาเสบียง ดินแดนภูเขาไฟอันเงียบสงบแห่งนี้ ท่ามกลางเมฆหมอกและสายลม ยังคงรักษาวิถีชีวิตที่โลกสมัยใหม่แทบไม่เคยจดจำ การใช้ชีวิตในดินแดนอันห่างไกลเช่นนี้เป็นอย่างไร และอะไรที่ทำให้ผู้อยู่อาศัยสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ แม้ในสภาวะสุดขั้วเช่นนี้ การปรับเทียบเครื่องมือแต่ละชิ้นก่อนออกทะเล การประมงเป็นหนึ่งในเสาหลักทางเศรษฐกิจ และเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาด้วยเทคนิคง่ายๆ ขณะเดียวกัน ในทุ่งโล่งที่เรียกว่าแปลงมันฝรั่ง ครอบครัวอื่นๆจะทำงานปลูกมันฝรั่ง เสริมกำแพงหินเพื่อป้องกันพืชผลจากลม ความพยายามนี้ถูกแบ่งปันกัน โดยใช้เวลาหลายวันในการไถนาด้วยมือ รดน้ำ และดูแลเรือนกระจกที่ปลูกหัวหอม กะหล่ำปลี และแครอท ในขณะเดียวกัน สัตว์เลี้ยงของแต่ละครอบครัวก็จะถูกนำไปเลี้ยงในทุ่งหญ้า วัวและแกะจะถูกรีดนม และนมจะถูกแปรรูปเป็นเนย ชีส หรือโยเกิร์ต ไก่และเป็ดจะเสริมอาหารด้วยไข่สด ซึ่งแบ่งปันกันในหมู่เพื่อนบ้าน ไม่มีสิ่งใดสูญเปล่า ส่วนเกินจะถูกส่งต่อไปยังบ้านอื่น และการแลกเปลี่ยนเป็นเรื่องปกติเมื่อสินค้าบางอย่างขาดหายไป ชุมชนมีร้านเบเกอรี่กลางที่ใช้เตาอบฟืน ขนมปังอบทุกสัปดาห์จะถูกอบที่นั่น และหากมีวัตถุดิบ ขนมหวานและคุกกี้ก็จะถูกเตรียมไว้เช่นกัน ในวันที่เรือขนส่งมาถึง เกาะทั้งหมดจะถูกจัดระเบียบ ท่าเรือได้รับการเคลียร์ เตรียมอุปกรณ์ขนถ่าย และจัดเก็บคลังสินค้าเพื่อรับอาหาร เสื้อผ้า เครื่องมือ เชื้อเพลิง และยา เรือเหล่านี้มาถึงไม่บ่อยนัก ดังนั้นการจัดส่งแต่ละครั้งจึงมีการวางแผนล่วงหน้าหลายสัปดาห์ เพื่อให้แต่ละครอบครัวได้รับสิ่งที่ต้องการโดยไม่ขาดแคลน หรือเกินความจำเป็น บ้านแต่ละหลังมีหลอดไฟและเครื่องใช้ไฟฟ้าพื้นฐาน แต่มีการจัดการไฟฟ้าอย่างระมัดระวัง น้ำจะถูกรวบรวมจากถังเก็บน้ำฝน และจ่ายโดยแรงโน้มถ่วงไปยังแต่ละบ้าน ในช่วงภัยแล้งที่ยาวนาน ตารางเวลาจะถูกปรับและให้ความสำคัญกับการใช้ภายในบ้าน โรงเรียนเซนต์แมรี่เป็นศูนย์การศึกษาเพียงแห่งเดียวที่เปิดรับเด็กตั้งแต่วัยอนุบาลจนถึงวัยรุ่น ครูส่วนใหญ่มาจากสหราชอาณาจักรหรือแอฟริกาใต้พักอยู่ชั่วคราว ชั้นเรียนประกอบด้วยภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ ประวัติศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ธรรมชาติ รวมถึงทักษะท้องถิ่น เช่นการประมง เกษตรกรรม และงานช่างไม้ หลังจากสำเร็จการศึกษาขั้นพื้นฐาน เยาวชนบางคนเดินทางไปยังแอฟริกาใต้ หรือสหราชอาณาจักรเพื่อฝึกอบรมต่อ การดูแลทางการแพทย์จะรวมอยู่ที่ศูนย์ดูแลสุขภาพคามูกลี ซึ่งมีห้องผ่าตัด ห้องปฏิบัติการ และร้านขายยา ทีมแพทย์และพยาบาลขนาดเล็กจะหมุนเวียนกันเป็นระยะระยะ เพื่อดูแลการปรึกษา ภาวะฉุกเฉิน และการคลอดบุตรในกรณีที่รุนแรง การย้ายไปแอฟริกาใต้เป็นทางเลือกเดียว ซึ่ง เพื่ออยู่อาศัยในขณะที่ผู้คนมากมายกำลังผ่านไปมา ในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก สหราชอาณาจักรได้เข้ายึดครองมุมมหาสมุทรแอตแลนติกแห่งนี้ เพื่อป้องกันไม่ให้เป็นฐานที่มั่นของพันธมิตรของนโปเลียนวิลเลียมกลาส ในบรรดาทหารที่ถูกส่งไป ได้ขออยู่อาศัยกับภรรยาและลูกๆของเขา การกระทำนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของชุมชนเล็กๆ ที่ยังคงอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ลูกเรือพเนจร นักล่าปลาวาฬ และผู้ตั้งถิ่นฐานจากเซนต์เฮเลนาหรือแอฟริกาใต้ ได้เข้าร่วมกับชุมชนแห่งนี้ พวกเขาทั้งหมดมีเป้าหมายร่วมกันในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ สร้างที่พักพิงด้วยหินภูเขาไฟ เพาะปลูกดินที่อุดมสมบูรณ์ และหาปลาเพื่อยังชีพ ในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ความโดดเดี่ยวเกิดขึ้นโดยสิ้นเชิง เรือที่ข้ามน่านน้ำเหล่านั้นเป็นเพียงช่องทางเดียวในการติดต่อกับโลกภายนอก การมาถึงแต่ละครั้งนำพาเครื่องมือ เมล็ดพันธุ์ ผ้า และข่าวสาร รวมถึงนักเดินทางที่เข้าร่วมหมู่บ้านมาด้วย ช่วงเวลานี้เองที่ระบบสหกรณ์เข้มแข็งขึ้น โดยไม่มีผู้นำที่เข้มงวด ซึ่งแต่ละครอบครัวร่วมมือกันทำงานพื้นฐานเพื่อความอยู่รอดร่วมกัน ภาษาท้องถิ่นเป็นภาษาอังกฤษแบบหนึ่ง ที่มีสำนวนและสำเนียงโบราณสืบทอดมาจากผู้ตั้งถิ่นฐานกลุ่มแรก ไม่มีอักษรอย่างเป็นทางการ แต่เด็กๆเรียนรู้ตั้งแต่อายุอย่างน้อยทั้งที่บ้านและที่โรงเรียน ทำให้รูปแบบการสื่อสารที่เป็นเอกลักษณ์ยังคงดำรงอยู่ บทเพลงและเรื่องราวต่างๆที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ยังคงรักษามรดกทางวัฒนธรรมนี้ไว้ บ้านเรือนในปัจจุบันแม้จะมั่นคงกว่ากระท่อมหลังแรกๆ แต่ก็ยังคงความเรียบง่ายไว้ได้ กำแพงหินหนาถูกประกอบเข้ากับหลังคา เสริมความแข็งแรงเพื่อต้านทานลมกระโชกแรง บ้านแต่ละหลังมีพื้นที่สำหรับเล้าไก่ สวนผักขนาดเล็ก และฟืน การซ่อมแซมหลังคาหรือผนังต้องอาศัยเพื่อนบ้านซึ่งคอยช่วยเหลือด้านเครื่องมือและวัสดุ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ไฟฟ้ามีจำกัด จนกระทั่งเมื่อไม่กี่ทศวรรษก่อน แสงสว่างยังคงต้องพึ่งพาตะเกียงน้ำมันก๊าซและเทียนไข เมื่อมีการติดตั้งเครื่องปั่นไฟ ชีวิตยามค่ำคืนก็เปลี่ยนไป แม้ว่าเชื้อเพลิงจะได้รับการจัดการอย่างระมัดระวัง และมีการจ่ายไฟฟ้าตามเวลาที่กำหนด ดังนั้น ครอบครัวต่างๆ จึงปรับเปลี่ยนกิจวัตรประจำวัน เพื่อให้ได้รับแสงแดดอย่างเต็มที่ กิจกรรมต่างๆ เช่นการทำอาหาร การซักผ้า และการเย็บผ้า จะถูกจัดวางในช่วงเวลาเหล่านี้ เศรษฐกิจท้องถิ่นได้รับการสนับสนุนจากการจับอาหารทะเลและผลิตของสะสม เช่น สแตมป์และเหรียญที่ระลึก ที่โรงงานชุมชน ผลิตภัณฑ์อาหารทะเลจะถูกทำความสะอาดและบรรจุหีบห่อ จากนั้นจึงจัดส่งในตู้ นักเดินเรือชาวโปรตุเกส Tristán da Cunha ได้พบเห็นดินแดนเหล่านี้ในปีคศ หนึ่งพันห้าร้อยหก แต่กระแสน้ำเชี่ยวกรากทำให้เขาไม่สามารถขึ้นฝั่งได้ สามศตวรรษต่อมา ในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ โจนาธานแลมเบิร์ตชาวแมสซาชูเซตส์ได้อ้างสิทธิ์เหนือหมู่เกาะนี้ภายใต้ชื่อหมู่เกาะปฏิรูป การผจญภัยของเขาจบลงด้วยโศกนาฏกรรม แลมเบิร์ตเสียชีวิตในเวลาต่อมา และมีเพียงโทมัส เคอรีเท่านั้นที่รอดชีวิตโดยติดแหงกอยู่กลางมหาสมุทร ในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก กองกำลังอังกฤษได้ขึ้นฝั่งเพื่อป้องกันไม่ให้สถานที่แห่งนี้เป็นฐานทัพของนโปเลียนบนเกาะเซนต์เฮเลนา ภารกิจนี้มีเพียงพลทหารวิลเลียมแกลสเท่านั้นที่เลือกที่จะอยู่กับครอบครัว และก่อตั้งชุมชนที่ยังคงอยู่จนถึงปัจจุบัน ประชากรเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆ โดยการมาถึงของกะลาสีเรือ นักล่าปลาวาฬและผู้ตั้งถิ่นฐานจากเซนต์เฮเลนาและแอฟริกาใต้ เมื่อเวลาผ่านไป พวกเขาสร้างบ้านหินภูเขาไฟ คอกวัว และพื้นที่เพาะปลูกบนผืนดินที่อุดมสมบูรณ์ เพื่อปกป้องพืชผลจากลมกระโชกแรง พวกเขาจึงสร้างกำแพงที่ยังคงตั้งตระหง่านมาจนถึงทุกวันนี้ เรือล่าวาฬนำเครื่องมือ ผ้า และสินค้าอื่นๆ มาแลกเปลี่ยนกับปลา งานฝีมือ และหอย ภาษามีวิวัฒนาการในสภาพแวดล้อมที่โดดเดี่ยวเช่นนี้ แม้ว่าภาษาอังกฤษจะเป็นภาษาหลัก แต่สำนวนภาษาเฉพาะตัวก็ถูกผสมผสานเข้ามา อันเป็นผลมาจากการผสมผสานทางวัฒนธรรมของผู้ตั้งถิ่นฐานยุคแรก ปัจจุบันเด็กๆเรียนรู้ภาษาท้องถิ่นนี้ที่บ้าน ขณะที่ภาษาอังกฤษมาตรฐานได้รับการเสริมที่โรงเรียน เพื่ออำนวยความสะดวกในการสื่อสารกับโลกภายนอก บ้านยังคงรักษารูปแบบที่เรียบง่าย หลังคาสังกะสีลาดเอียง และผนังหนาช่วยให้ทนทานต่อพายุที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง หากบ้านต้องการการซ่อมแซม เพื่อนบ้านจะร่วมบริจาควัสดุและแรงงาน ความร่วมมือนี้เป็นเรื่องปกติ เนื่องจากไม่มีผู้รับเหมาก่อสร้าง หรือบุคลากรเฉพาะทางบนเกาะ การจัดระเบียบทางสังคมตั้งอยู่บนพื้นฐานของฉันทามติ สภาที่ประกอบด้วยผู้อยู่อาศัย จะเป็นผู้ตัดสินใจในประเด็นต่างๆ ในชีวิตประจำวัน ในขณะที่การประชุมแบบเปิด เปิดโอกาสให้ทุกคนมีส่วนร่วมและแสดงความคิดเห็น บรรทัดฐานของชุมชนตั้งอยู่บนพื้นฐานของการดูแลทรัพยากร ความเคารพในการทำงานร่วมกัน และการแก้ไขข้อขัดแย้งอย่างสันติ การคมนาคมมีข้อจำกัด และถนนลูกรังได้รับการบำรุงรักษาด้วยความพยายามร่วมกัน เมื่อฝนสร้างความเสียหายให้กับถนน ชาวบ้านจะรวมตัวกันเป็นทีมเพื่อปรับพื้นที่และปูหินใหม่ ไฟฟ้าจะได้มาจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่ทำงานเป็นกะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิง ครอบครัวต่างๆ จะปรับกิจวัตรประจำวันให้สอดคล้องกับตารางการใช้พลังงานเหล่านี้ โดยวางแผนงานบ้านในช่วงเวลาที่มีแสงแดดมากที่สุด เรือที่เดินทาง ในคืนที่ท้องฟ้าแจ่มใส ท้องฟ้าเหนือเกาะ Tristan da Cunha จะปกคลุมไปด้วยดวงดาวนับพันดวง มองเห็นได้โดยไม่มีสิ่งรบกวน การปราศจากมลภาวะทางแสงนี้ทำให้เกาะแห่งนี้กลายเป็นหอดูดาวธรรมชาติอันงดงาม ครอบครัวต่างๆ มักมารวมตัวกันที่สนามหญ้าเพื่อพิจารณากลุ่มดาว เล่าเรื่องราว หรือระบุตำแหน่งเรือที่แล่นผ่านในระยะไกล การสัมผัสกับธรรมชาติเช่นนี้ ยิ่งตอกย้ำความรู้สึกของการใช้ชีวิตในสถานที่ที่เวลาเคลื่อนไปในจังหวะที่แตกต่างออกไป อย่างไรก็ตามสภาพอากาศไม่ได้เอื้ออำนวยให้มองเห็นทิวทัศน์เช่นนี้เสมอไป พายุ ลม และหมอกเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน ชาวเกาะได้เรียนรู้ที่จะอ่านท้องฟ้าเพื่อคาดการณ์การเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน หากลมกระโชกแรงขึ้น หลังคาจะถูกยึดด้วยเชือกและเครื่องมือต่างๆ จะถูกเก็บไว้ในที่กำบัง ฝนตกเป็นเวลานานจำเป็นต้องเสริมกำแพงหิน และสร้างช่องระบายน้ำเพื่อป้องกันแปลงมันฝรั่ง งานป้องกันนี้เป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันร่วมกันที่ช่วยรักษาหมู่บ้านให้อยู่ในสภาพที่ดี นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมทางสังคมตามสภาพอากาศอีกด้วย เมื่อลมพัดเอื่อยๆ และแสงแดดส่องลงมา ครอบครัวต่างๆ จะออกไปเดินป่าตามเส้นทางใกล้เคียง เก็บแบล็คเบอร์รี่ป่า หรือไปเยี่ยมชมสนามคริกเก็ต ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เด็กและผู้ใหญ่ได้ร่วมเล่นเกมกันอย่างไม่เป็นทางการ ในวันที่อากาศหนาวหรือมีพายุฝนฟ้าคะนอง มักถูกใช้เป็นกิจกรรมในร่ม เช่น ทำงานฝีมือ ซ่อมเครื่องมือ หรือเตรียมผลไม้ดองสำหรับเดือนที่อากาศไม่ค่อยดี วิทยุชุมชนเป็นช่องทางที่เชื่อถือได้มากที่สุดในการรับทราบข้อมูลข่าวสาร ในตอนเช้าตรู่จะมีการออกอากาศพยากรณ์อากาศ เวลาน้ำขึ้นน้ำลง และข้อความที่ส่งโดยญาติพี่น้องจากแอฟริกาใต้ หรือสหราชอาณาจักร การสื่อสารนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมขัดข้องเนื่องจากสภาพอากาศ นอกจากนี้วิทยุยังทำหน้าที่ประสานงานกิจกรรมต่างๆ ร่วมกัน เช่น การซ่อมแซมถนน หรือการจัดกิจกรรมทางวัฒนธรรม บาร์ประจำหมู่บ้านเป็นสถานที่พบปะสังสรรค์ในทุกฤดูกาล ที่นั่นมีการแบ่งปันเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับวันเวลาในทะเล ฟังเพลงพื้นเมือง และเฉลิมฉลองความสำเร็จของชุมชนในช่วงเย็นที่เงียบสงบ เพื่อนบ้านบางคนจะนำเครื่องดนตรีมา และเปลี่ยนสถานที่ให้กลายเป็นเวทีเล็กๆ ชั่วคราว เครื่องดื่มมีจำนวนจำกัด แต่สิ่งเหล่านี้ถือเป็นสิ่งที่มีค่าในฐานะส่วนหนึ่งของช่วงเวลาแห่งมิตรภาพเหล่านี้ ระบบแลกเปลี่ยนสินค้ายังคงมีอยู่ในชีวิตประจำวัน หากครอบครัวใดมีปลาเหลือใช้ก็จะแลกเปลี่ยนเป็นขนมปัง ผักหรือฟืน วิธีการนี้ช่วยให้มั่นใจได้ว่าทุกคนจะไม่มีใครขาดแคลนทรัพยากรและ ผู้ตั้งถิ่นฐานกลุ่มแรกที่ตั้งรกรากอยู่ในดินแดนอันห่างไกลแห่งนี้ ได้สร้างบ้านหิน ปลูกมันฝรั่งในทุ่งภูเขาไฟ และสร้างวิถีชีวิตที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานความร่วมมือ มรดกเหล่านี้ยังคงปรากฏให้เห็นอยู่ทุกหนแห่ง ปรากฏให้เห็นตามตรอกซอกซอยไร้ชื่อ และในขนบธรรมเนียมประเพณีที่ทุกคนคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็ก หมู่บ้านเอดินบะระแห่งเซเว่นซีสรวบรวมทุกสิ่งเข้าด้วยกัน ทั้งโบสถ์ โรงเรียน คลินิก ร้านเบเกอรี่ และศาลาประชาคม ไม่มีอะไรอยู่ไกลเกินเอื้อม เพราะทุกสิ่งถูกออกแบบมาให้เดินเท้าได้ เช้าวันใหม่เริ่มต้นด้วยการตรวจสอบสภาพอากาศ ชาวบ้านมองดูท้องฟ้า วัดทิศทางลม และตัดสินใจว่าจะทำภารกิจใด หากทะเลสงบ ชาวประมงจะลงเรือพร้อมกับดักและอวนที่ท่าเรือ เรือจะถูกปล่อยลงจากทางลาดคอนกรีตที่สร้างขึ้นเพื่อต้านทานพายุ การประมงเป็นกุญแจสำคัญทั้งในด้านอาหารและเศรษฐกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องจับกุ้งมังกร ซึ่งเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของเกาะ แต่ละชิ้นถูกจับด้วยมือ คัดสรร และขนส่งไปยังโรงงานเพื่อแปรรูป งานนี้ต้องการความแม่นยำ เนื่องจากรายได้ส่วนใหญ่ที่สนับสนุนบริการสาธารณะต้องพึ่งพาการประมง ในไร่นาครอบครัวต่างๆ จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันดูแลแปลงปลูก มันฝรั่งเป็นผลผลิตหลัก แต่ก็มีการปลูกแครอทกะหล่ำปลีและหัวหอมด้วย กำแพงหินช่วยป้องกันพืชจากลมที่พัดตลอดเวลา ไม่มีการใช้ปุ๋ยเคมีหรือเครื่องจักรกลหนัก มีเพียงเครื่องมือง่ายๆ เช่น พลั่ว คราด และจอบ ผลผลิตเพียงพอต่อความต้องการของทุกครอบครัว และผลผลิตส่วนเกินจะถูกเก็บไว้ในโกดังของชุมชน วันเก็บเกี่ยวจะนำเด็กเยาวชนและผู้ใหญ่มารวมตัวกันในภารกิจที่ทุกฝ่ายให้ความสำคัญ สัตว์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน แกะ วัว และไก่ถูกเลี้ยงเพื่อเอาเนื้อ ไข่ และนม แต่ละครอบครัวมีฝูงสัตว์เล็กๆที่ต้องดูแลในพื้นที่ล้อมรั้ว เมื่อจำเป็นต้องฆ่าสัตว์ เนื้อจะถูกแบ่งเท่าๆกัน และส่วนที่เหลือจะถูกนำไปใช้ทำน้ำซุปหรือไส้กรอกโฮมเมด หนังและขนสัตว์จะถูกเก็บไว้ทำเสื้อผ้าหรือผ้าห่ม แต่ละครัวเรือนเข้าใจถึงคุณค่าของความร่วมมือ เพราะการทำงานของหมู่บ้านขึ้นอยู่กับความร่วมมืออย่างต่อเนื่อง งานที่หนักหนาสาหัสที่สุด เช่น การเสริมรั้ว ซ่อมแซมหลังคาหรือซ่อมแซมถนน จะถูกจัดเป็นวันรวมกลุ่ม ผู้ใหญ่จะรวมกลุ่มกันทำงานเป็นทีม ขณะที่คนหนุ่มสาวช่วยกันขนเครื่องมือหรือรวบรวมวัสดุที่มีประโยชน์สำหรับโครงการในอนาคต การมาถึงของเรือขนส่งเสบียงถือเป็นเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงกิจวัตรประจำวัน ก่อนหน้านั้นหลายวันจะมีการตรวจสอบคลัง ช่วงบ่ายมักจะเป็นช่วงเวลาที่รวมการทำงานและการพักผ่อนเข้าด้วยกัน ชาวบ้านบางคนชอบเล่นกลางแจ้ง ขณะที่บางคนชอบอ่านหนังสือหรือพูดคุยกันในลานกว้าง ในวันที่อากาศแจ่มใส การเดินเล่นเลียบหน้าผาเป็นกิจกรรมยอดนิยม ทั้งเพื่อความบันเทิงและเพื่อติดตามสภาพอากาศและท้องทะเล หมู่บ้านนี้ตั้งอยู่รอบอาคารหลักไม่กี่แห่ง ได้แก่โบสถ์ โรงเรียน ร้านเบเกอรี่ และศาลาประชาคม บ้านเรือนที่หันหน้าเข้าหาทะเลมีลานสำหรับเก็บเครื่องมือ ฟืน และสวนเล็กๆ แต่ละครอบครัวดูแลบ้านของตนให้อยู่ในสภาพดี แต่เมื่อต้องการความช่วยเหลือ เพื่อนบ้านก็เข้ามาช่วยเหลือโดยไม่ลังเล เรื่องราวท้องถิ่นถูกเล่าขานกันด้วยวาจา ผู้อาวุโสเล่าถึงเหตุการณ์เรืออับปาง ภูเขาไฟระเบิด และการอพยพชั่วคราวในปี สองพันห้าร้อยสี่ ซึ่งประชากรทั้งหมดต้องอพยพ เรื่องราวเหล่านี้สอนให้คนรุ่นหลังรู้จักคุณค่าของการเตรียมพร้อมและความยืดหยุ่น ธรรมชาติสร้างความท้าทายอย่างต่อเนื่อง พายุต้องการการเสริมความแข็งแรงของหลังคาด้วยคานขวางและขุดลอกคูระบายน้ำเพื่อป้องกันน้ำท่วม ชาวบ้านมีเครื่องมือพื้นฐานในการรับมือกับปัญหาต่างๆได้อย่างรวดเร็ว เมื่อสิ้นวัน บ้านเรือนจะสว่างไสวด้วยแสงไฟสลัว ขณะที่เสียงคลื่นทะเลดังก้องไปทั่วบรรยากาศ ครอบครัวต่างแบ่งปันอาหารง่ายๆ พูดคุยกันถึงงานที่ทำ และวางแผนงานสำหรับวันถัดไป ในชีวิตที่สงบสุขเช่นนี้ ความร่วมมือและวินัยจะช่วยให้ชุมชนดำเนินไปได้อย่างอิสระจากสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกภายนอก